นักขตัง ปฏิมาเนตัง อัตโถภาลัง อุปัจจคา อัตโถอัตสะนักขตัง กิ่งกริสันติตารกา ประโยชน์ได้ล่วงเลยคนโง่ ผู้มัวรอฤกษ์ยามอยู่ ประโยชน์เป็นฤกษ์ยามอยู่ในตัว ดวงดาวทั้งหลายจักทำอะไรได้ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ Fm แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งยังอยู่ในเดือนเมษายน แต่ตามความเชื่อของคนไทยเราในสมัยก่อน และปัจจุบันนี้ก็ยังจำและก็ยังนำมาระลึกนึกถึงกันอยู่ ก็คือวันปีใหม่ไทย หรือว่าการเถลิงศกใหม่ปีใหม่ นี่พุทธภาษิตเบื้องต้นก็พูดถึงเรื่องของฤกษ์เรื่องของยาม เรื่องของดวงดาว เรื่องของเวลา บางคนก็ถือมาก บางคนก็ถือน้อย บางคนก็ไม่ถือ แต่ถามว่าฤกษ์ยามดวงดาวท้องฟ้ามีอิทธิพลกับเราหรือไม่ ต้องตอบเป็นสองใน คือมีในลักษณะที่เกิดความเปลี่ยนแปลงทางฤดูกาลหรือกฎของธรรมชาติ เช่นฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน ในกรณีที่โลกมันไม่วิปริต ก็มีผล ส่วนในทางจิตใจเนี่ย มันไม่มีผลสำหรับคนที่เข้าใจธรรมะ แต่ก็มีผลมากสำหรับคนที่ยึดติดความเชื่อ หรือศรัทธาในอะไรบางอย่างมากเกินไป เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจสองใน เพราะบางทีเราไปไปพูดหรือว่าไปอธิบายไม่แยกสองประเด็นอย่างนี้คนฟังอาจจะเข้าใจผิด อย่างวันก่อนก็ฟังท่านผู้หนึ่งพูดในรายการวิทยุ เรื่องของความงมงายถือไสยศาสตร์อะไรต่างๆ ถ้าพูดด้านเดียวก็เป็นแง่ลบไป แต่ต้องต้องทำความเข้าใจว่าเราจะไม่ทำลายศรัทธาหรือความเชื่อของบุคคลที่เขายังไม่เข้าใจ หมายความว่าเราในฐานะผู้สอนหรือผู้ถ่ายทอดธรรมะ นำพุทธพจน์หรือ พระดำรัสของพระพุทธเจ้าทรงไว้ถึง หลักธรรม เราก็ต้องรู้วิธีการแม้แต่พระพุทธองค์เองเนี่ย ทรงก็จำแนกแยกแยะบุคคลว่า คนมีหลายระดับ เช่นนักเรียน ชั้นอนุบาลประถมมัธยมอุดมศึกษา จนถึงนู่นแหละ ด็อกเตอร์สูงสุด ความรู้ความเข้าใจก็แตกต่างกัน ครั้นเราจะไป สอนโดยรูปแบบเดียวหรือว่าไปยึดอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ มันก็ เป็นการที่ ไม่ฉลาดในการถ่ายทอดธรรม แต่ถ้าบุคคลที่ฉลาดนี่ต้องรู้จักแยกแยะวิเคราะห์ แล้วก็การนำไปใช้ ไม่จำเป็นว่าเราต้อง ต้องยึดถือหรือเชื่ออย่างนั้นจริงๆบางครั้งอย่างที่เราเห็น มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปพิพากษาหรือว่า คิดเอาตามความ ความเห็นของเราโดยสุดโต่ง ให้เปิดใจกว้างเอาไว้ ถ้าเราเปิดใจกว้างนี้เราก็จะ พูดออกไปไม่ขัดแย้งกับความเชื่อและไม่ทำลายน้ำใจของคนอื่น แม้เราปรารถนาดีแต่บางที คำพูดความคิดการกระทำของเราที่ออกไปเนี่ยมันถ่ายทอด ไปในลักษณะที่สุดโต่ง นะก็ วันก่อนอาจารย์ท่านนั้นท่านก็พูดในรายการวิทยุนะก็ฟังฟังอยู่เหมือนกัน แต่ก็ ก็แล้วแต่นะเพราะว่าหลายคนก็มีแง่คิดมุมมองนะที่เข้าใจไม่เหมือนกัน นะ ทุกคนจะเหมือนกันไม่ได้อย่างธรรมชาตินี่เราเพิ่งผ่าน ช่วงเทศกาลสงกรานต์มา สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หรือว่า สิบหกเมื่อวานนี่ก็ยังเป็นบรรยากาศของสงกรานต์ บางพื้นที่เขาก็ เล่นน้ำสงกรานต์ทั้งทั้งที่ช่วงนี้โรคโควิดระบาดเขาก็ ห้าม แต่ แต่หลายคนก็อดใจไม่ไหวก็เล่นแล้วก็ แน่นอนไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย ใช้ชีวิต ป่าซ่าวัยรุ่นว่าใช้ชีวิตแบบชิวๆ สบายๆนี่พอพูดถึงน้ำทำไมนึกถึงน้ำว่ามีความหมายในทางธรรมเหมือนกัน ว่าน้ำนี่เป็นเครื่องเตือนสติเราได้เหมือนกันว่า ลักษณะของน้ำจริงๆแล้วมันเป็นธาตุเย็น ธาตุเย็นก็ฝึกให้เรา เป็นคนใจเย็นได้ถ้าเรานึกถึงน้ำ นะเพราะว่าน้ำบางครั้งก็บอกว่าน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก คือเรื่องอะไรที่ บางครั้งไม่ดี ก็ไม่จำเป็นต้อง นำมาระบายหรือว่าถ่ายทอดออกไป นี่ก็เรียกว่าน้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอกก็คือเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน ต้อนรับกับสู้โอภาปราศัย ดี เหมือนพระผู้มีพระภาคตรัสว่าพระองค์นี้เป็นคนหน้าหน้าหงายไม่หน้าคว่ำ หน้าหงายคือก็คือเป็นมิตร แต่คนที่หน้าคว่ำก็คือเป็นคนที่ไม่รับแขก <laughs> นี่ นึกถึงความเย็นของน้ำแล้วก็ใจจะเย็น หรือน้ำนี่มี ลักษณะ น้ำที่ดีก็คือน้ำลักษณะที่ใส น้ำที่ไม่ดีก็คือน้ำที่มีโคลนตม ภาษาไทยเราว่ามีม้วน <laughs> มีม้วนมีตะกอน ดื่มกินไปดื่ม นำไปอุปโภคบริโภคก็ไม่ดีเท่าไหร่น้ำขุ่นแต่ถ้าน้ำใสสะอาดเย็น ก็น่าใช้ แล้วก็น้ำมีลักษณะที่ยุติธรรม ยุติธรรมยังไง เวลามีการก่อสร้างนี่ก็ก็จะใช้สายยางหรือว่าเครื่อง วัดระดับในนั้นก็จะมีน้ำอยู่ น้ำนี่มันจะเสมอไปหมด หมายถึงว่า ไม่ว่าจะไปวัดตรงไหนมันจะขึ้นอยู่กับระดับ น้ำทะเลหรือว่าน้ำของโลกเนี่ย มันก็จะเป็นระดับที่วัดได้แนวที่ถูกต้องไม่ผิดพลาด เปรียบเสมือนมันมีความยุติธรรมยุติธรรม หรือว่าเราไปใส่ใน ในแก้วในขวด เราเอียงแก้วน้ำเอียงขวดน้ำนี่ น้ำผิวน้ำมันก็จะมีระดับที่เสมอกันอยู่เนี่ย ก็ตรงนี้มาเป็นคุณธรรมเตือนเราได้ว่าถ้าเราเป็นคนดีมีคุณธรรมมีความเป็นมนุษย์ หรือว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริง เราต้องรักษาระดับคุณธรรมในจิตใจเอาไว้ ในรูปแบบไหนก็ตาม หรือน้ำได้รู้จักปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม เข้ากับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ น้ำเนี่ย เอาเราไปทำกับข้าว เราไปต้มน้ำน้ำมันก็ร้อน เราต้องการ ไอศกรีมหรือว่าไอติมทำของเย็น น้ำมันก็กลายเป็นน้ำเย็นได้เป็นน้ำแข็งได้ นะเนี่ยก็เรียกว่ามันมันรู้จักปรับสภาพ เหมือนจิตใจเราบางครั้งนี่ ก็ต้องรู้จักปรับให้ได้กับอารมณ์ที่มากระทบ นะ แต่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่า เป็นคนที่ เหลาะแหละเหลวไหล เหมือนว่า อะไร ไม่ไม่ไม่ได้เรื่องอย่างนั้นไม่ใช่แต่หมายถึงว่ามองในแง่ดีก็คือว่าสามารถปรับตัวได้ นะ นี่ แล้วก็น้ำนี่นอกจากใช้ดื่มใช้ รับประทานบริโภคอย่างที่บอกแล้ว น้ำนี่สามารถที่จะนำไปชำระสิ่งสกปรกให้สะอาดได้ บ้านเรือนที่สกปรกรถราที่สกปรกเสื้อผ้าที่สกปรก เราก็ใช้น้ำ เช็ดล้างถูทำความสะอาด ก็มีน้ำเป็นตัวช่วย นี่จะเห็นได้ว่า น้ำก็มีคุณธรรมให้เราได้ ได้เห็น โลกจะร้อนเพียงใดแต่ถ้าเรายังมีน้ำอยู่ เราก็บรรเทาความความเดือดร้อนจากความร้อนได้ นะ อ่ะทีนี้จะเข้าสู่เนื้อหาสารธรรมประจำวัน วันนี้จะเริ่มต้นพูดถึงเรื่องของ ทานศีลภาวนาที่บุคคลทำแล้วแตกต่างกัน ก็คือ บุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทาน บุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีล บุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนา ความแตกต่างกันเนี่ยระหว่างคนที่ ปฏิบัติกับไม่ปฏิบัติได้มากได้น้อยมันขึ้นอยู่กับอะไรหรือว่าความคิดของคนนี่ บอกว่าคนดีกับคนไม่ดีมีความคิดต่างกันอย่างไร คนจนกับคนรวย มีความคิดต่างกัน คนใจบุญกับคนใจบาป มีความคิดเห็นต่างกัน นี่ ลองดูทัศนทัศนคติของบุคคลว่า มันแตกต่างกันอย่างไรอ่าเช่น คนที่เป็นคนใจบุญ คนใจบุญในครั้งพุทธกาลนี่เขาเรียกว่าเศรษฐีนะ เศรษฐีก็คนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นึกถึงคนอื่น คนที่มีลักษณะอย่างนี้ก็เรียกว่าคิดไกลคิดยาว แต่ถ้าเป็นคน คนจนคนใจบาปก็จะคิดสั้นคิดแคบ เนี่ยก็คือ ก็เรียกว่า หาเช้ากินค่ำอยู่ไปวันๆอันนี้ไม่ได้ว่า <laughs> คนชนชั้น กรรมกรคนชั้นล่างไม่ดีนะแต่ว่าเปรียบเทียบว่า ความคิดของคนที่แบบ อยู่ง่ายๆอยู่ไปวันอยู่ไปวันๆอย่างนี้อย่างนี้เรียกว่า คิดสั้น นะส่วนคนรวยหรือว่าเศรษฐี คนใจบุญ ก็จะคิด ว่า ทำอย่างนี้แล้วได้ผลอย่างไรได้ผลอย่างนั้นแล้วทำอย่างไรต่อไป จะเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นอย่างไร เศรษฐีในแง่ที่พูดนี้ก็คือ คนดีนะ ไม่ใช่ว่าเศรษฐีที่โลภ <laughs> กอบโกยเอาทรัพยากรของโลกมาเป็นของตัวอย่างนั้นไม่ใช่ เศรษฐีในความหมายนี้ก็คือเศรษฐีใจบุญ นะ แล้ว คนที่ใจบุญเนี่ยก็จะมีความคิดที่เป็นอิสระไม่ติดขัด หมายความว่าอย่างไร พอคิดไกลคิดกว้างเนี่ยมันก็คิดได้มาก นะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคิดสั้นคิดแคบเนี่ยมันก็ไม่อิสระ อพอคิดไปก็ติดนู่นติดนี่เอ้ยนู่นทำไม่ได้นี่ทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคิด ไกลคิดกว้างนี่มันก็จะหาวิธีการได้หลายวิธี อ่า เอาต่อไปคำพูด คนที่เป็นคนใจบุญคนมีบุญนี่ คำพูดเขาก็จะ พูดแต่สิ่งที่ดี คือพูดแล้วคนอื่นไม่ ไม่ทุกข์ใจไม่เดือดร้อน เพราะว่าคิดก่อนพูดนั่นเอง คิดก่อนพูด ถึงแม้ว่า จะมีคน ด่าว่าหรือว่า กล่าวร้าย เขาก็จะเปลี่ยนจากความคิดร้ายนั้นมาเป็นความคิดดี คือควบคุมตัวเองได้ ควบคุมคำพูดได้ ในทางตรงกันข้าม คนใจบาปหรือว่า คนบุญน้อยเนี่ย ก็จะมัวแต่คิดเรื่องคนอื่น ซุบซิบนินทา โดยเฉพาะมองหาแง่ร้ายของคนอื่นเป็นนิจสินหรือเป็นปกติ เราจะดูก็ได้คนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตวันวันหนึ่งก็จะนั่งนินทาคนอื่น อ่า นี่คือ คนที่ใจบาป ส่วนคนที่ คิดดีหรือประสบความสำเร็จนี่ก็จะไม่มีเวลามานั่งวิเคราะห์วิจารณ์คนอื่น แต่จะคิดถึงเรื่องที่จะทำ อย่างไรให้เกิดการพัฒนาตนเองทำให้เกิดกับ เกิดประโยชน์กับต่อโลกต่อสังคม หรือว่า ถ้าดียิ่งขึ้นกว่านั้นก็จะมีลักษณะพิเศษ ก็คือ มีมีหัวก้าวหน้า เช่นถ้าเป็นอุปกรณ์ก็คิดเครื่องยนต์กลไกเครื่องจักร อุปกรณ์ต่างๆให้เกิดขึ้นกับโลก ถ้าเป็นศิลปินก็จะ สร้างสรรค์ผลงานออกมา ทั้งด้านการแสดงด้านเสียงเพลงด้าน รูปแบบต่างๆสีสันต่างๆให้โลกได้ชื่นใจ คนเห็นก็เกิดความสบายใจเป็นการพักผ่อนหย่อนใจเพราะได้เห็นผลงาน นี่เพราะใช้เวลา ไปในทางที่ดีแล้วคนใจบุญนี่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ ยอมรับความเปลี่ยนแปลงเพราะรู้ว่าทุกอย่างนั้นมันไม่เที่ยง ทุกอย่างนั้นมีความเปลี่ยนแปลง เขาก็เลย ยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงแก้ไข ในขณะที่คนใจบาป คนบุญน้อยเนี่ย ก็จะไม่ค่อยยอมรับความเปลี่ยนแปลง โทษโน่นโทษนี่โทษคนนั้นโทษคนนี้โทษดินฟ้าอากาศ หรือว่า ถ้าจะให้เราเข้าใจง่ายก็คือบางครั้งพอเรา ล้มเหลวทางธุรกิจเราก็จะโทษรัฐบาล พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเข้าข้างรัฐบาลปัจจุบันนะแต่ว่าหมายถึงว่ามองในเป็นกลางๆว่า คนที่ ไม่มีบุญ หรือว่าคนที่คิดน้อยเนี่ยก็จะโทษ บุคคลอื่น ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง นะ ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง เนี่ย ส่วนคนใจบุญ คนมีบุญมากนี่ ก็จะมีความ อุปนิสัยที่ มองหา จุดเด่นและจุดด้อยของตัวเอง และยอมรับ จุดด้อย แล้วก็พัฒนาจุดเด่นให้ดียิ่งขึ้นไป ทำอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ก็เลยกล้าที่จะรับความเปลี่ยนแปลงในขณะเดียวกันเนี่ยกล้าที่จะเสี่ยง นะ หมายความว่า กล้าที่จะลองผิดลองถูกนั่นเอง นะเพราะว่ามีพื้นฐาน ว่าตัวเองรู้แล้ว สุภาษิตจีนก็บอกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง อันนี้นำมาประยุกต์ใช้ได้นะ ในทางธรรมะก็เหมือนกัน ในทางธรรมะก็คือโยนิโสมนสิการ ไตรตรองพิจารณาแล้ว ว่า รู้ รู้ตัวนะเป็นลักษณะของสัพปริสธรรมเจ็ด รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้ชุมชนรู้บุคคล โดยเฉพาะคำว่ารู้ตนนั้นหมายถึงว่า โดยชาติกำเนิดโดยฐานะความรู้ความสามารถ โดย อะไรต่างๆนี่ก็รู้ตนแล้วก็ทำได้แค่ไหนมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหน ก็เลยกล้า ที่จะเสี่ยง เมื่อกล้าที่จะทำ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็สูงก็สูง ในขณะที่คนบุญน้อยเนี่ย ไม่กล้าที่จะเสี่ยง เพราะเพราะว่าไม่แน่ใจ ที่ภาษาปัจจุบันก็เรียกว่าคนบางคนนี่ ก็อยู่แต่ใน comfort zone คุณยาคุณยายฟังถูกไหมคำนี้ คำว่า comfort zone นี่ ก็เปรียบเสมือนว่า เต่าที่อยู่ในดอง ก็คือกลัวความผิดพลาด กลัวการเผชิญโลก ก็เลยไม่กล้าทำอะไร ในขณะที่คนใจบุญนี่ กล้าคิดกล้าทำ เพราะว่ามีฐานของ ความรู้และก็ประสบการณ์ที่ที่ดี เนี่ย แล้วก็ คนใจบุญนี่เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วแก้ไขไปเรื่อยๆนำความผิดพลาดมาเป็นพื้นฐาน แล้วพัฒนาที่เขาพูดเป็นสำนวนว่าผิดเป็นครู แล้วก็พัฒนาความผิดนั้น แก้ไขความผิดนั้นให้ดีขึ้น รักที่จะพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน แล้ว คนใจบุญเนี่ย คนใจบุญเนี่ยคิดว่าจะต้องทำบุญ คนใจบุญนี่คิดว่าจะต้องทำบุญส่วนคน คนบุญน้อยเนี่ย ก็จะคิดว่า เรายังไม่มีกินหรือเรายังไม่พอ อย่าเพิ่งทำบุญ ค่อยทำดีกว่าไว้ทำเมื่อพร้อมว่าอย่างนั้น แต่คนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่มีบุญมากเนี่ยเรียกว่าต้องต้องทำมีโอกาสเมื่อไหร่ต้องทำเมื่อนั้น คือคิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าต้องทำแน่ๆล่ะ รอจังหวะรอโอกาสว่า สะดวกที่จะทำเมื่อไหร่ก็จะทำทันที แต่ว่าคนที่บุญน้อยเนี่ยก็คิดว่า เราเองยังไม่พร้อมแล้วจะไปทำบุญได้อย่างไร นี่ความคิดตรงนี้มันต่างกันอยู่ นะ <laughs> นี่คือเรื่องราว ที่เปรียบเทียบไปฟังระหว่างคน มีบุญมากกับคนมีบุญน้อย ในทางโลก ส่วนในทางธรรมพระพุทธเจ้าก็ตรัสกับภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานนิดหน่อย ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยศีลนิดหน่อย ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานพอประมาณ ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยศีลพอประมาณ ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นผู้มีส่วนในมนุษย์ที่ดี ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง คือทำมาก ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง แต่ว่าไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา เหล่าจาตุมมหาราชิกา ก็ก็ถือว่ายังได้ดีนะ ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา ภิกษุทั้งหลาย มหาราชทั้งสี่นั้นเพราะทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงพวกเทวดา เหล่าจาตุมมหาราชิกา โดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยทาน มีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยศีล มีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดาวดึงส์ ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพในดาวดึงส์นั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงพวกเทวดา เหล่าดาวดึงส์โดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์วรรณทิพย์สุขทิพย์ยศทิพย์อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ นี่ก็คือ เป็นชั้นๆไป ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ แสดงว่า นอกจากทานศีลแล้วเนี่ย ภาวนานี่มีมีส่วนมาก มีส่วนที่จะทำให้ จิตดวงนั้น ที่ไปเกิดเนี่ย จะได้ ได้ดีหรือได้ได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ภาวนานี่สำคัญญาติโยมท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเราทำทานแล้วเนี่ย ให้ทานแล้วรักษาศีลแล้วอย่าลืมภาวนา แล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเรื่อง ความแตกต่างของผู้ให้ กับผู้ที่ไม่ให้ เรื่องนี้ตรัสกับ ท่านสุมาณะ ท่านสุมาณะ ท่านก็ กราบทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส สาวกของพระผู้มีพระภาคสองคน มีศรัทธามีศีล มีปัญญาเท่าๆกัน คนหนึ่งเป็นผู้ให้ คนหนึ่งเป็นผู้ไม่ให้ คนทั้งสองนั้น เมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ แต่คนทั้งสองนั้น ทั้งที่เป็นเทวดาเหมือนกัน จะมีความพิเศษแตกต่างกันหรือ คำถามนี้ดีนะท่านผู้ฟัง ถามว่าคนสองคนนี่ มีศรัทธามีศีลมีปัญญาพอๆกัน แต่ว่าคนหนึ่งนี่ ให้ทาน อีกคนหนึ่งไม่ให้ทาน มีความแตกต่างกันหรือไม่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า สุมนา คนทั้งสองนั้นจะมีความพิเศษแตกต่างกันคือ ผู้ให้ที่เป็นเทวดา ย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้ด้วยเหตุห้าประการ คืออายุ วรรณะ สุขยศ และอธิปไตยที่เป็นทิพย์ สุมนา ผู้ให้ที่เป็นเทวดา ย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้ด้วยเหตุห้าประการนี้ คำคำว่าข่มนี่ไม่ใช่ว่า เทวดาที่ที่ที่สูงกว่าจะไป จะไปข่มเหงเทวดา ที่ที่ยศต่ำกว่า แต่ในความหมายก็คือว่า มันเห็นความแตกต่าง นะหมายถึงว่าโดดเด่นกว่านะพูดง่ายกว่า แล้ว ท่านสุมนาก็ กราบทูลต่อไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ถ้าเทวดาทั้งสองนั้นจุติจากเทวโลกนั้นแล้ว มาสู่ความเป็นมนุษย์ แต่คนทั้งสองนั้น ทั้งที่เป็นมนุษย์เหมือนกัน มีความพิเศษแตกต่างกันหรือ อืมคำถามนี้ดีอีก ถามว่าพอหมดบุญจากเทวดามาเกิดเป็นคนเนี่ย ทีนี้ อ่าจะมีความแตกต่างกันอีกหรือไม่ พระพุทธเจ้า ตรัสตอบว่า สุมนา คนทั้งสองนั้นพึงมีความพิเศษแตกต่างกัน คือผู้ให้ที่เป็นมนุษย์ ย่อมข่มมนุษย์ผู้ไม่ให้ด้วยเหตุห้าประการ คืออายุ วรรณะ สุขยศ และอธิปไตยที่เป็นของมนุษย์ หมายความว่าคนที่ให้ทานเนี่ย ย่อมได้ดีกว่า ถ้าเป็นอายุก็อายุยืนกว่า ผิวพรรณวรรณะก็ดีกว่า มีความสุขมากกว่า ถ้ามียศก็มียศสูงกว่า และถ้าได้เกียรติหรือความเป็นใหญ่ก็ใหญ่กว่าในบรรดามนุษย์ทั่วไป สุมนา ผู้ให้ที่เป็นมนุษย์ย่อมข่มมนุษย์ผู้ไม่ให้ด้วยเหตุห้าประการนี้ ท่าน สุมนาก็ ถามต่อไปอีก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ถ้าคนทั้งสองนั้นออกบวช แต่คนทั้งสองนั้น ทั้งที่เป็นบรรพชิตเหมือนกัน มีความพิเศษแตกต่างกันหรือไม่ โอ้ ยิ่งถามยิ่งดียิ่งน่าสนใจท่านฟัง นะ เนี่ย คราวนี้มาบวชแล้ว พอบวชแล้วแตกต่างกันหรือไม่ว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้านี่ตอบว่ายังไงนี่เป็นความรู้ที่ น่าจดจำมาก ท่านผู้ฟังลองฟังดู สุมนา คนทั้งสองนั้นพึงมีความพิเศษแตกต่างกัน คือผู้ให้ที่เป็นบรรพชิต ย่อมข่มบรรพชิตผู้ไม่ให้ด้วยเหตุห้าประการคือ หนึ่ง เธอใช้สอยจีวรส่วนมาก เพราะถูกเขาอ้อนวอน ที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้ใช้สอยนั้นเป็นส่วนน้อย อ่า นี่พอบุญพอบุญบังเกิดนี่ เวลามีคนมาถวายจีวรเนี่ย คือแรงตายบ้านเราเขาแค้น อ้าวท่านช่วยใช้ ช่วยช่วยห่มจีวรด้วยนะท่านรับไปแล้วเนี่ยช่วยห่มจีวรให้โยมด้วยนะ <laughs> อ่านี่ เขาก็พยายามที่จะ ขอร้องอ้อนวอนให้ให้ใช้ผ้าของเขาจีวรของเขา ประการที่สองเธอฉันบิณฑบาตส่วนมากเพราะเขาอ้อนวอน ที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้ฉันนั้นเป็นส่วนน้อย ข้อนี้ก็เห็นชัดอีก พระคุณเจ้าบางรูปนี้ที่มีบุญมากนี่โยมศรัทธามาก ก็ก็ยกสำรับกับข้าว อาตมานี่ก็เห็น เห็นมาเยอะแล้ว ทั้งที่วัดตนเองและก็วัดอื่น หรือเวลามีงานพิธีกิจนิมนต์ต่างๆพระรูปไหนที่มีบุญบารมีนี่ สำรับกับข้าวเขาก็จะไปกองอยู่หน้าท่าน <laughs> เออจริงๆนะเพราะว่าคนรู้จักเยอะคนศรัทธาเยอะเขาก็มากอง เนี่ย แสดงว่าบุญให้ผลแล้ว ประการที่สามเธอใช้สอยเสนาสนะส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอน ที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้ใช้สอยนั้นเป็นส่วนน้อย ก็เช่นพระภิกษุรูปไหนที่โยมศรัทธาเขาก็จะนิมนต์ไปอยู่ ที่วัด ที่ที่เขาสร้างกุฏิที่เขาสร้างถวาย อ่าก็นิมนต์ แต่พระรูปเดียวท่านก็ไปอยู่ทุกที่ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าท่านมีบารมีขึ้นมาแล้วเนี่ยใครๆก็ต้องการตัว ประการที่สี่เธอบริโภคยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรค ส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอน ที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้บริโภคนั้นเป็นส่วนน้อย อืม เดี๋ยวนี้เป็นยุคสมัยใหม่ที่นอกจากยารักษาโรคอย่างเดียวแล้วเนี่ย มักจะมีวิตามินอะไรต่างๆยาบำรุงโน่นบำรุงนี่ พระภิกษุพระคุณเจ้าที่โยมศรัทธาก็จะมีโยมไปถวายยาโน่นยานี่ยาบำรุงกระดูกยาบำรุง สมองยาบำรุงโอ้เยอะไปหมด บางรูปบางท่านนี่กุฏิเป็นคลังยาแล้วฉันไม่ทัน นี่เพราะบารมีหรือว่าบุญบังเกิด เอาเวลาจะหมดแล้วท่านผู้ฟัง ประการที่ห้านี่ เมื่ออยู่ร่วมกับเพื่อนพรหมจรรย์เหล่าใด เพื่อนพรหมจรรย์เหล่านั้นก็ประพฤติต่อเธอด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่พอใจ เป็นส่วนมากที่ไม่พอใจเป็นส่วนน้อยก็คือ มีคนอยากเข้าหาอยากคบค้าสมาคมด้วยหมายถึงว่าเพื่อนบรรพชิต นี่คือบุญบังเกิดแล้ว ในทางญาติโยมก็เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเรามีบุญมีความดีนี่คนเขาก็จะ ยินดีพอใจแล้วก็ อยากจะทำความดีร่วมกับเรา เอาละวันนี้เวลาหมดแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับการติดตามรับฟัง หวังว่าท่านทั้งหลายนั้นคงจะ ได้รับประโยชน์ส่วนที่ผลจากการฟัง และก็ทำให้ท่านพัฒนาตนเองในทางที่ดียิ่งขึ้นคือเจริญด้วย อายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณรัฐสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการ พบกันใหม่อีกครั้งวันเสาร์หน้าเจริญพร นักขัตตัง ปฏิมาเนตัง อัตโถภาลังอุปัจจคา อัตโถอัตสะนักขตัง กิ่งกริสันติตารกา ประโยชน์ได้ล่วงเลยคนโง่ ผู้มัวรอฤกษ์ยามอยู่ ประโยชน์เป็นฤกษ์ยามอยู่ในตัว